โอ้ สุดยอด แต่ละคัน เห็นแล้วขนลุกครับ โอ้ my god เอส แอล อาร์ McLaren อยู่ข้างหน้าเรา Hypercar นะครับ เราอยู่ใน เอส แอล เอส โอ้ นี่คือตำนานทางนั้นแต่ละคันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น hypercar นะฮะ คันข้างหน้า ส่วนคันที่เราอยู่ข้างในนี่เราเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับ ประตู gullwing นะฮะ ส่วนนั้นประตู butterfly ว้าว ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นนะฮะ มารวมตัวกันได้แบบนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวขับตาม เอส แอล อาร์ กันไปนะครับ โอ้ my god นี่ Black Series อยู่ข้างหลังนะฮะ โอ้ สุดยอด แต่ละคัน เห็นแล้วขนลุกครับ เห็นแล้วขนลุกเลย โอ้โหหล่อจริง สดๆหล่อมาก นี่จัดทรงถ่ายกันนะครับ เอาสามคันมาจอดเรียงกัน